ทะเดอมันอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ โอ้ยดูสิค่ะ อันนี้คือซากุระสีชมพูของเพื่อน นี่ สวยมาก ซากุระซากุระ โอ้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ตลอดแนวนู่นเลย เฮ้ย ไม่ค่อยเห็นเนาะมันโดนแสง สวยมากเลย วันนี้ใส่หน้ากากนี้มา Today I use this mask because my mask I forgot to wash. <laughs> หน้ากากผ้าเราลืมใส่ อุ้ยอีหัวถอดออกทำไมเนี่ย หันกล้องมาทางกูตลก ลืมใส่นะคะ โอ้ย ลืมซัก ลืมซัก forgot to wash. Have to use this one temporary. This is temporary one. แต่มันก็โอเคนะ มันก็หายใจได้ดีอยู่ อันนี้จะหายมันบางกว่าไง จะหายใจได้ดีกว่าหน้ากากอันนั้น หน้ากากนั้นมันสองชั้นใน สวยดีเนาะอพาร์ตเมนต์นี้ มาดูอพาร์ตเมนต์สวยดี อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยังรักมัน อุ้ย sorry นะคะ ลงเพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมคะเนี่ย ฮัลโหล มันดำน้ำนางดำน้ำมาผุดปุ๊บปุ๊บแล้วคิดว่าอะไร นกนี่เอง มันก็ไม่ลึกมากนะตรงนี้ ป้าป้า deep มาเนี่ยเห็นไหมนางดำน้ำลงไปแล้ว ได้ยินเสียงก็เลยหยุด สองตัว อุ๊บ ไปแล้ว น่ารักอ่ะน่ารัก อันนี้คือเป็ดจริง ๆ เลยที่หัวเขียว เป็ดหัวเขียว เฮ้ย โอ้โห มีคำว่า man อยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าใครเขียน ใครทำนะ แต่ว่ามันก็สวยดี แต่ว่ามันก็แบบดูแบบ ทำไมต้องคำเดียว man นี่ไง swan สองตัวอยู่นี่นี่เอง ตามจริงมันอยู่คงตรงนู้น ตรงนี้นางอยู่ตรงนี้ กัน เฮ้ย อันนี้มันเป็นที่แบบเขาเปิดเขื่อนไปดู นางอยู่ตรงนี้ ฉันไม่มีอะไรให้เธอเลย no bed เลย today.
ป้าป้า you forgot to bring bread. ไม่เป็นไรดูเฉยๆสวรรค์ไม่ได้เอา เขาเรียกอะไร อันนั้นติดตัวมาเลยขนมปัง We don't have bread. โอเคนี่มันคืออะไรคะ มันคล้ายผักซีเหมือนกันเนี่ย ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผักซีน้ำเหรอ ดูเห็นไหม ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยไม่รู้ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็โทษทีนะ แต่ฉันถ่ายมาให้ดูเออมันมีความคล้าย คล้ายผักซีน้ำเนาะนี่ ดูเออเนาะคล้ายๆ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ไปหาดูเบิ่งกันเอาเองด้วยว่าใช่หรือเปล่า แค่ถ่ายมาให้ดูนะจ๊ะโลกบอกบ้างโอ้ยดูสิดูสิหน้ากูนะ เดี๋ยวจะให้เห็นหน้ากูแล้วก็เห็นหน้าอีโลโอเคเดี๋ยวดูหน้าอีโล บอกให้มันย้ายมันไม่ย้ายโล move move มันไม่ move มันไม่ย้าย โอเค มันจะอยู่ตรงนี้ คือต้องตามใจมันเนี่ยโลอีผัว หน้าแซมบี้บอกให้มันย้ายมันก็ไม่ย้าย จะคอยดูนะแต่จะบอกให้มันย้าย โลมา come here move move โลสิ มันไม่ย้าย มันหันมาแล้วมันก็ทำหน้าแบบว่า คือกูไม่ย้ายตลกประมาณนี้ Move to here. เห็นไหมเห็นไหมเห็นมันทำหน้าไหมมันทำหน้าไหมมันทำหน้าแบบนี้ นั่นแหละ มันอย่างดื้อเลยน่ะโอ้น่าจะมาแล้วนี่อย่างดื้ออีโรน่ะดูสดยอดสะเดากำลังขึ้นมานะคะ ยอดสะเดาเมื่อเตรียมกินค่ะโอ้โหยอดสะเดาสะออนยอดสะเดา นี่แม่นหมดนะคะ แม่นหมด สะเดาฝรั่งไรเอ่ยรวมมิตรผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนนะคะ เตรียมเลยค่ะเพื่อนๆผักเสี้ยนนะคะ แต่อันนี้อยู่ในป่าเหลือเกิน ผักเสี้ยนมาแล้ว แล้วแต่ใครจะดองใครจะไม่ดองนะคะ ตรงนี้ค่ะดองผักเสี้ยนนะคะ มีตำแยด้วยนะคะเนาะน่ากินเนาะแต่มันอยู่ในสวนมากเลย เหนื่อยเลยกู ไปพาอีผัวไปขายของเก่ามาดู เดี๋ยวเอาอันนี้รถนี่ไป ซื้อมาให้เจ๊แล้วเจ๊แกก็ไม่ใช้ Bought for mother-in-law and she doesn't use, so we use that one totally.
To sell own thing. ป้าป๋า look get to the back too นะ when you bring trolley เนี่ย เพราะว่ามันมีกระเป๋าอยู่ข้างหลัง โอ้ฉันปวดฉี่จะแตกแล้ว อันนี้ผัดกะเพรา แล้วก็ มันอาจจะไม่ชัดหน่อยนะ ไม่ได้เปิดไฟนะ โอเค แต่ผัดแบบรีบๆ